ถ้าเลือกได้คุณอยากทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะเลือกแบบไหนและแบบไหนล่ะที่ตอบโจทย์กับ Lifestyle ของคุณ มาลองดูกัน เรื่องของรายได้ ถ้าคุณทำงานประจำคุณจะมีรายรับที่แน่นอนในแต่ละเดือน เพราะคุณจะได้ในรูปแบบของเงินเดือนในทุกๆเดือน รวมไปถึงโบนัสและสวัสดิการของบริษัท แต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว รายได้อาจจะไม่คงที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้น แต่ถ้าหากคุณมีการวางแผนการทำธุรกิจอย่างดี คุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เรื่องของความเสี่ยง งานประจำความเสี่ยงน้อยกว่าก็จริง แต่คุณอาจจะถูกเลิกจ้างในสักวันก็ได้ ส่วนธุรกิจส่วนตัวนั้นมีความเสี่ยงสูงอาจจะขาดทุน แต่ถ้าทำได้ดีก็เติบโตไปได้ไกล เวลาในการทำงาน ถ้าคุณชอบการทำงานแบบเป็น routine งานประจำอาจจะตอบโจทย์กับ Lifestyle ของคุณ แต่ถ้าคุณชอบที่จะทำงานตอนไหนก็ได้ คุณอาจจะเหมาะกับการทำธุรกิจส่วนตัว แต่บางครั้งการทำธุรกิจ คุณอาจจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายให้ปวดหัวมากกว่าการทำงานประจำ เพราะคุณต้องทำงานตลอดเวลา โอกาสในการเติบโตทางอาชีพ หากคุณทำงานประจำแน่นอนว่ายิ่งคุณมีประสบการณ์เยอะ คุณก็จะได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ล่ะ ที่คุณจะได้รับโอกาสนั้น แต่การทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าธุรกิจของคุณไปได้ดี ก็จะสามารถเติบโตได้รวดเร็ว แต่ถ้าเกิดความผิดพลาดอาจทำให้คุณกลายเป็นคนล้มละลายเลยก็ได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองอยากมี Lifestyle แบบไหน แต่ถ้าใครเลือกไม่ได้อยากเก็บไว้ทั้งสองคน เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าอยากทำงานประจำควบคู่ไปกับการเริ่มต้นธุรกิจ Action ขอแนะนำคอร์ส Business Kickstart ขั้นตอนเริ่มต้นธุรกิจพลิกชีวิตหลังเลิกงานที่สอนโดยคุณโธมัส เจ้าของผู้ก่อตั้ง Anitech ธุรกิจระดับร้อยล้านที่เริ่มต้นจากการทำงานประจำพร้อมไปกับการเริ่มต้นสร้างธุรกิจ ถ้าคุณเลือกได้แล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ คืออะไร และสุดท้ายอย่าลืมที่จะลงมือทำไปพร้อมกันกับ Action